ในเมืองเล็กๆในต่างประเทศผีน้ำไร้ร่างได้ปรากฏตัวขึ้นหญิงสาวอ่อนเยาว์มักจะถูกผีน้ำจับไปจะถูกจับทั้งหมด ผู้หญิงคนนี้กำลังดื่มน้ำจู่ๆก็สำลักน้ำหกใส่โทรศัพท์เธอรีบหยิบผ้าเช็ดตัวเตรียมเช็ดในขณะนี้ฉากที่น่าสะพรึงกลัวก็เกิดขึ้นโทรศัพท์ยังคงอยู่บนโต๊ะเธอเห็นน้ำเป็นสีดำเธออยากรู้อยากเห็นดึงหูฟังขึ้นมาสิ่งที่ไม่คาดคิด แม่มึง จู่ๆก็มีมือสีดำคู่หนึ่งทะลุมาจากโต๊ะคว้าผมของเธอพยายามจะดึงเธอเข้าไปข้างในหญิงสาวก็ลงเอยกันแบบนี้ด้วยท่าแปลกๆถูกผีน้ำดึงตัวไปอย่างลึกลับปัญหามาถึงแล้วท้ายที่สุดแล้วผีน้ำนี้มาจากไหนเรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อสามวันก่อนเชวาไปเที่ยวกับเพื่อนๆแล้วเธอก็ไปพักผ่อนที่ทะเลสาบคนเดียวทันใดนั้นเธอก็ประมาทเหยียดขวดไวน์บูมเทตกลงไปในน้ำตกอยู่ในอาการโคม่ามีผู้ชายคนหนึ่งกระโดดลงไปช่วยเธอต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการช่วยชีวิตเธอแต่เพราะความอ่อนล้าชายคนนั้นอยู่ใต้น้ำตลอดไปหลังจากที่เธอฟื้นเชวาไม่ขอบคุณแต่กลับด่าเขาว่าสมควรแล้วใครบอกให้เขาช่วยกังวลเรื่องต่างๆสิ่งที่เจ็บใจที่สุดเพื่อนสนิทก็รู้สึกว่าเธอพูดถูกเยาะเย้ยผู้ชายว่าว่ายน้ำก็ไม่เก่งไม่นานหลังจากนั้นเหตุการณ์ได้เกิดขึ้นนักเลงคีย์บอร์ดโกรธมากเริ่มโจมตีทางโทรศัพท์เปิดโปงเชวาบนโลกออนไลน์เชวาก็ทรุดตัวลงเพราะเหตุนั้นมักฝันเห็นผีน้ำมาทวงชีวิตเขากลัวน้ำอย่างรุนแรงเห็นน้ำบนพื้นเธอเอาผ้าห่มคลุมตัวเองทันทีแม้แต่น้ำในบ้านก็ไม่กล้าทำได้เท่านั้นต่อสายเข้าร่างกายเพื่อให้น้ำเข้าร่างกายเชวาซ่อนตัวอยู่ในบ้านทุกวันไม่กินไม่ดื่มไม่มีอาบน้ำเพื่อนสนิทเห็นเธอหดหู่ไปช่วยเธอช่วยเธอหาหมอผีไม่ต้องพูดอะไรอะไรมากหมอผีคนนี้ก็สวยดีหมอผีช่วยจัดพิธีไล่ผีมองไปที่อ่างอาบน้ำที่อยู่ตรงหน้าเชวาตัวสั่นเพราะความกลัวแต่ก็ห้ามใจไม่ได้บางทีอาจเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการยุติความกลัวคือการเผชิญหน้ากับมันโดยตรงมากกว่านั้นเธอไม่สามารถอยู่ได้โดยไม่ต้องอาบน้ำตลอดชีวิตถ้าอย่างนั้นขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือเชวานอนลงในอ่างอาบน้ำอย่างระมัดระวังแต่วินาทีต่อมา โชคดีที่เพื่อนของเธอทุบอ่างอาบน้ำพังได้ทันเชวาเพิ่งรอดตายคนอื่นๆตกตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้นครั้งนี้ไม่เพียงแต่ไม่ได้ช่วยให้เชวากำจัดผีน้ำได้เท่านั้นเพื่อนสนิทกลับถูกลากไปด้วยต่อมาผีน้ำเริ่มต้นการเดินทางเพื่อหาเหยื่ออันดับแรกคือฮานาเธอนั่งอยู่ที่บ้านทันใดนั้นมือสีดำคู่หนึ่งโผล่มาจากแอ่งน้ำบนโต๊ะดึงเธอเข้าไปอย่างแรงผีน้ำไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆจับเหยื่อได้สำเร็จถัดไปคือโซเฟียเธอกำลังคุยกับนาตาชาทันใดนั้นมือสีดำคู่หนึ่งก็ออกมาจากอ่างล้างหน้าลากเธอเข้าไปในอ่างนาตาชาที่ยืนอยู่ข้างๆเธอกลัวมาก ไม่ถึงนาทีโซเฟียหายตัวไปจากถังเก็บน้ำนาตาชากลัวมาเลยมาหาเชวะหลังจากคุยกันได้สักพักพวกเขาตัดสินใจที่จะไปที่บ้านของผู้ชายเพื่อขอโทษเธอบอกว่าเธอไม่ควรใช้คำประชดประชันเหล่านั้นตั้งแต่แรกเธอหวังว่าแม่ของชายหนุ่มจะให้อภัยเธอแม่ตอบแค่คำถามเดียวอีกไม่นานก็จะมีวันนี้วันเริ่มต้นในการแก้ตมคุณต้องมีคนมาผูกตม ทั้งสามคนไม่รู้ว่าต้องทำอะไร ต้องย้อนกลับไป ในระหว่างเดินทางกลับ จู่ๆลิฟต์ก็มีน้ำรั่ว ทั้งสามคนกลัว รีบคว้าที่จับในลิฟต์ ไม่นานหลังจากนั้น ทันใดนานใต้น้ำก็ปรากฏขึ้น สัตว์ประหลาดที่น่ากลัว ทั้งสามคนกลัวตาย นาตาชา เพราะตัวมันใหญ่เกินไป ทำให้ด้ามจับหัก ทุกคนมอมเมิดลงไป แม้ว่าเพื่อนรักจะจับเธอไว้ แต่เพราะนาตาชาหนักเกินไป เลยช่วยไม่ได้ สุดท้ายก็ต้องแหงนหน้ามอง นาตาชาโดนผีน้ำดึงตัวไป เพื่อนสนิททั้งหมด ตอนนี้เหลือเพียงสองคน เชวาตัดสินใจที่จะไม่ซ่อนตัวอีกต่อไป เธอขับรถไปที่สนามที่เธอเคยตก ในบ้านโทรมๆข้างทะเลสาบ เธอพบที่อยู่ของผีน้ำ มักพูดว่าน้ำกับไฟเข้ากันไม่ได้ ดูเหมือนเชวาอยากใช้ไฟเพื่อทำลายมัน ตอนนี้อยู่บนผิวน้ำ จู่ๆก็มีอ่างน้ำปรากฏขึ้น มือสีดำค่อยๆโผล่ออกมา คว้าข้อเท้าของเพื่อน ลากเธอเข้าไปในอ่างน้ำเพื่อช่วยชีวิตเพื่อน เชวาทำได้แค่เติมน้ำในอ่าง จากนั้นยื่นมือไปข้างหน้า จงใจปล่อยให้ผีน้ำจับไป พอมาใกล้ตัวผีน้ำ เชวาไปหาเพื่อนของเธอ เห็นเธอถูกขังอยู่ในตู้น้ำ ด้านในมีน้ำไหลเข้าตลอด มันยากมากสำหรับเธอที่จะทำลายประตูกระจก แต่เพราะแช่น้ำนานเกินไป สุดท้ายเธอก็เสียชีวิต ในเวลานี้ผีน้ำก็ปรากฏตัวขึ้นในรูปแบบเดิม เชวาไม่พูดอะไร ถือดอกไม้ไฟสองอัน ตรงเข้าไปในร่างผีน้ำ เมื่อผีน้ำได้รับบาดเจ็บ เชวาแช่ตัวในอ่างน้ำ หลังจากนั้นไม่นาน เธอหนีออกจากถ้ำผีน้ำ แต่ผีน้ำยังไล่ตามเธอไป สถานการณ์อันโหดร้ายนี้ เชวาถือดอกไม้ไฟ จิ้มตรงเข้าคอผีน้ำ ดังนั้น เชวาหนีความตายจากผีน้ำได้สำเร็จ ตอนสุดท้ายของเรื่อง เชวาเลิกกลัวน้ำ ไม่กลัวดื่มน้ำอีกต่อไป เรื่องราวข้างต้นเป็นเพียงเรื่องสมมุติเท่านั้น เพื่อความบันเทิง อย่าเจ็บตัวเพราะเรื่องของคนอื่นเด็ดขาด ต้นฉบับจริงดูจืดชืดมากๆ ไม่ต้องแต่งแล้ว ดูต่อไม่ได้แล้วจริงๆ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ เจอกันใหม่ตอนหน้าจ้า